วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทผู้บริหารด้านการบริหารและการจัดการสถานศึกษาชื่อผลงานการบริหารจัดการสถานศึกษาด้วยระบบคุณภาพ Kiss Model ผู้นำเสนอผลงานนายจักรพงษ์จริญพรผู้อำนวยการโรงเรียนรามว,วิทยาราชมังคลาพิเศษสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินท การพัฒนาชาติบ้านเมืองให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วจําเป็นอย่างยิ่งที่ต้องพัฒนาการศึกษาควบคู่กันไปซึ่งการจะพัฒนาการศึกษาให้ก้าวเข้าสู่การจัดการเรียนรู้ในศตวรรษต่อไปได้นั้นจําเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเข้าใจบริบทการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกในหลากหลายมุมมองโดยมุ่งเน้นในการพัฒนาคนเพื่อให้คนสามารถอยู่ร่วมกับสิ่งแวดล้อมและภูมิสังคมที่มีความแตกต่างกันได้โรงเรียนราวมวิทยาราชมังคลาพิเศษ เป็นหนึ่งใน31โรงเรียนในกลุ่มเฉลิมพระเกียรติและชมังคลาพิเศษเนื่องในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสเมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุญเดชมหาราชบรมนาถบพิตรษรัชกาลที่9ทรงครองสิริราชสมบัติยาวนานเป็นเวลากว่า42ปี ทางโรงเรียนได้น้อมรำลึกถึงพระมหาการุณาธิคุณของพระองค์จึงมีปณิธานที่จะร่วมสืบสารพระบรมราโชบายโดยเล็งเห็นว่ายุทธศาสตร์พระราชทานเข้าใจเข้าถึงพัฒนาจะเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาคนและขับเคลื่อนการบริหารจัดการสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพ ดยดำเนินการควบคู่กับการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพซึ่งมีความสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่มุ่งมันต่อการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาโดยยกระดับโรงเรียนที่มีความพร้อมสู่โรงเรียนมาตรฐานสากล โรงเรียนรามวิทยาราชมังคลาพิเศษจึงได้มีการพัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษาด้วยระบบคุณภาพ Kits Model ซึ่งเป็นกระบวนการพัฒนาขับเคลื่อนระบบการทำงานให้บรรลุผลตามวัตถุประสงค์โดยประยุกต์ใช้ยุทธศาสตร์พระราชทานเข้าใจเข้าถึงพัฒนามาผนวกกับการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพเพื่อพัฒนาผู้เรียนได้เต็มตามศักยภาพในทุกมิติ เกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์เป็นบุคคลแห่งศตรวรรษที่21และเป็นบุคลากรที่สำคัญส่วนหนึ่งของชาติเพื่อพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนต่อไปโดยมีวัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินการดังนี้วัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาระยกระดับคุณภาพการจัดกระบวนการเรียนรู้และการบริหารจัดการอย่างมีระบบสู่โรงเรียนมาตรฐานสากลโดยระบบคุณภาพคิดโมเดล เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์เกิดทักษะแห่งศตวรรษที่21และเกิดพือลักษณะของโรงเรียนมาตรฐานสากลขั้นตอนการดำเนินงานโรงเรียนได้ขับเคลื่อนการบริหารจัดการสถานศึกษาโดยระบบคิดโมเดลโดยแบ่งขั้นตอนการดําเน,านิน,น,านงานออกเป็นสส่วนได้แก่ส่วนที่1การออกแบบและพัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการและส่วนที่2การนำนวัตกรรมดังกล่าวไปใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาดังนี้ การออกแบบและพัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษาด้วยระบบคุณภาพคิดโมเดลได้นำนินการตามขั้นตอน a d d y Model การบริหารจัดการสถานศึกษาด้วยระบบคุณภาพคิ s โมเดล k, Knowledge k เข้าใจวิเคราะห์บริบทของโรงเรียนผ่านสวัสดิ์แอนาลิ ผลการดำเนินง,งานที่ผ่านมาวิเคราะห์หลักสูกตรการตัางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช2551ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช2560มีการรับฟังปัญหาและความต้องการของนักเรียนผู้ปกครองชุมชนรวมทั้งคำนึงถึงนโยบายต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อนำข้อมูลที่ได้มาใช้ประกอบการวางแผนการบริหารจัดการ S skill เข้าถึง วางแผนการบริหารจัดการสถานศึกษาและดำเนินการตามแผนที่วางไว้โดยใช้วงจรคุณภาพ PDSA ขับเคลื่อนการดำเนินการโดยมีการประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงานให้กับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับทราบและมีเป้าหมายร่วมกันมีการกำกับติดตามการดำเนินงานจากคณะผู้บริหารและให้การสนับสนุนผู้เรียนเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเป็นไปตามหลักความคุ้มค่า i i n n นโนเวชัพัฒนาโรงเรียนมีการวิเคราะห์และทบทวนผลการดำเนินการปรับปรุงผลการดำเนินการตามแผนกลยุทธ์และแผนปฏิบัติการประจำปีรวมทั้งมีการคาดการผลการดำเนินการในอนาคต S Student ผู้เรียนความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานตามรูปแบบคิดโมเดลมุ่งเน้นความสำเร็จของผู้เรียนเป็นหลักโดยผู้เรียนมีคุณลักษณะดังนี้ Attitude ผู้เรียนเกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนด world class standard ผู้เรียนเกิดคุณลักษณะตามคุณลักษณะของผู้เรียนโรงเรียนมาตรฐานสากล one student one career one short course ผู้เรียนผ่านเกณฑ์การประเมินโครงการหนึ่งนักเรียน1อาชีพหหลักสูตรระยะสั้นโรงเรียนรามวิทยาราชมังคลาพิเศษได้นำการบริหารจัดก,การสถานศึกษาด้วยระบบคุณภาพ KIS model มาใช้อย่างเต็มรูปแบบ ครอบคลุมทุกมิติส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆและมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ได้รับการยอมรับจากคนในชุมชนและมีผลงานดังนี้